ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับผม ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นเล่มที่สองลงในโพสต์นี้นะครับ เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันครับผม แบบทรงปลายแหลมแบบแบบใบข้าวนะครับ ความยาวสิบห้านิ้วครับผม เล่มนี้ความยาวสิบห้านิ้ว เป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ครับผม ดูสันนะครับ สันที่หกมิลครับผม ดูด้ามครับผม ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วก็เป็นไม้ยุงทอง ดูด้ามนะครับ มีรองเก้า ประดับให้ด้วยนะครับ เป็นมงคลครับผม ครับ มาดูน้ำหนักครับผม น้ำหนักอยู่ที่เก้าขีดนะครับ ขออนุญาตทดสอบคมให้ดูนะครับ นะครับ ผม มีซองใส่ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ